สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับคลิปนี้เรามาคุย ทำเกษตรอย่างไรไม่จนเนาะหลายคนทำเกษตรแล้วทำไมจนทำไมเป็นหนี้เป็นสินธกสนะครับทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีแสดงว่ามันเป็นการทำที่ผิดเนาะท่านน่าจะก้าวผิดไปข้างใดข้างหนึ่งหรือซ้ายหรือขวาอะไรทำนองนั้นนะครับทำเกษตรอย่างไรไม่จนเนี่ยครับ มันต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับว่าเราเป็นใครเนาะนะครับแล้วก็รู้จักดินรู้จักน้ำส่วนการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำรู้จักดินรู้จักน้ำต้องทำแบบไหนอย่างไรว่างๆแวะมาไร่อรหันต์นะครับเรามีหลักสูตรการสอนอยู่นะครับเรามีอบรมฟรีวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์นะครับถ้าเกษตรกรทำเกษตรรู้จักดินรู้จักน้ำวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำมันจะปิดประตูแพ้นะครับค่อยไปวางแผนวางกลยุทธ์ค่อยมาศึกษาวิชามือใหม่นะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีเรามีสอนและมีอบรมอยู่แล้วทุกวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์รอบต่อไปเนี่ยวันอาทิตย์ที่2ตุลาคม2565นะครับเริ่ม 8.30 น.จบประมาณ 16.00 น.ไม่เกิน 17.00 น.ทั้งวันทั้งทฤษฎีและปฏิบัติที่นี่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีน้ำให้กินฟรีมีกาแฟให้ชงให้กินฟรีตลอดทั้งวันตลอดทั้งงานนะครับที่เดียวไร่อรหันต์สูงเนินโคราช 0872321139 นะครับทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับก็คือเราก็จะบอกว่าอะไรแพงอย่าปลูกอะไรถูกปลูกไปเลยเราโมแต่ไปปลูกอันแพงคนก็จะแย่งกันปลูกสุดท้ายมันก็จะกลับมาถูกคือเก่าเหมือนเดิมยกตัวอย่างยางพารายกตัวอย่างกล้วยเห็นได้ชัดเจนนะครับลองย้อนกลับไปดูประวัติดูนะครับอะไรแพงอย่าปลูกอะไรถูกปลูกไปเลยอะไรที่มันถูกคนโค่นไปปลูกอันแพงหมดอันถูกมันก็จะเหลือน้อยคนปลูกในที่สุดมันก็จะกลับมาแพงนะครับอะไรแพงอย่าปลูกอะไรถูกปลูกไปเลยลดละเลิกพืชเชิงเดี่ยวนะครับปลูกมันสำปะหลัง10ไร่20ไร่ลดลงก่อนสัก5ไร่2ไร่1ไร่2ไร่แล้วฝึกมาทำเกษตรผสมผสานดูนะครับการเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำดูนะครับท่านจะพบกับความแตกต่างอย่าลืมนะครับปลูกพริก1ไร่ดีกว่าทำนา10ไร่นะครับจะไปทำทำไมเยอะทำน้อยดีกว่าได้ไหมดูแลทั่วถึงนะครับเนาะอย่าทำไร่ให้ทำสวนนะครับไล่ตามไล่สไอไม้บลายลอลิงไม่เอกนะไล่ตามเข้าไปครับเราไล่ตามไม่ทันหรอกตอนนี้เรากำลังทำไร่ทุเรียนกันทำไร่ทุเรียนตาแจ็คมาจะมาซื้อทุเรียนซื้อไม่อั้นราคาดีพากันปลูกทุเรียน ง่ายๆทำไมระยองเขาไม่ปลูกทุกอำเภอแค่นั้นเองนะครับอย่าไปคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นทำสวนกระแสไปโลดนะครับเนาะอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราอยู่ได้เราก็ทำอย่าฝืนนะครับให้ปลูกพืช3ระยะครับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับระยะสั้นก็ผักสวนครัวต่างๆระยะกลางก็ไม้ผลต่างๆระยะยาวก็พืชที่เอาไว้ปลูกเป็นบำเหน็จบำนาญในอนาคตไม่ว่าจะเป็นต้นสักพะยุงย่างหน้าอะไรพวกนี้ปลูกพืช3ระยะปลูกพืช7ระดับนะครับ7ระดับก็ใต้ดินให้มีกินเลี่ยดินให้มีกินเตี้ยต่ำกลางสูงมีบ่อมีน้ำก็กุ้งฝอยหอยขมปูนาปลาช่อนผักบุ้งผักกระเฉดปล่อยมันลงไปมีต้นไม้ก็เถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าถูบ่มให้มันเลื้อยขึ้นไปปลูกพืช3ระยะปลูกพืช7ระดับนับย้อนหลังปลูกครับเวลาปลูกอะไรอย่าปลูกมั่วนะครับให้นับย้อนหลังปลูกคิดดูที่เรา สิ่งที่เราปลูกนะมันแพงตอนไหนนะครับเราก็นับย้อนหลังแล้วก็ปลูกให้มันออกตรงช่วงแพงอย่างเช่นง่ายๆสมมุติว่า คะน้าอายุมัน50วันนะครับเราอยากขายคะน้าช่วงกินเจสมมุตินะสมมติว่ากินเจ20ตุลานะครับอยากขายคะน้าช่วงตุลาคนกินเจกินคะน้าเยอะคะน้าแพง คะน้าอายุมัน50วันเราก็ต้องปลูกวันที่1กันยาใช่ไหมครับ1กันยาเดือนกันยา30วัน20ตุลาอีก20วันก็รวม50วันปลูก1กันยาได้ขาย20ตุลาเราใช้หลักการนับย้อนหลังปลูกแบบนี้นะครับมันจะได้ทำน้อยแต่ก็จะได้เยอะนะครับปลูกพืช3ระยะปลูกพืช7ระดับนับย้อนหลังปลูกพืชตามฤดูกาลปลูกพืชตามเดือนไอ้ที่ตามฤดูกาลตามเดือนมันเป็นธรรมชาติของมันแค่เอาเม็ดไปทิ้งมันก็เกิดเพราะมันเป็นฤดูของมันนะครับเพราะมันเป็นเดือนของมันมันต้องเกิดอยู่แล้วไม่ต้องไปฝืนนะครับมันก็จะปลูกง่ายนะครับโรคแมลงก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นทำเกษตรอย่างไรไม่จนมันมีหลายเรื่องราวมันมีหลายเหตุผลนะครับถ้าเราศึกษาเรียนรู้นะครับถ้าไม่รู้จะไปเรียนรู้ที่ไหนก็มาไร่อรหันต์นะครับสวนเปิดทุกวันถ้าจะมาเดี่ยวเนาะถ้าจะมา เอกเทศมาส่วนตัวมาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มก็ต้องโทรมานัดกันก่อนนะครับว่าผมว่างวันไหนจะไปอบรมจะไปพูดไปคุยไปช่วยวางแผนวางกลยุทธ์ได้นะครับหรือไม่ก็มาวันที่เราเปิดอบรมที่นี่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายเรามีฟรีอบรมวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์นะครับรอบต่อไปอาทิตย์ที่2ตุลาคม2565นะครับ2ตุลาคม2565ใครสนใจก็โทรมาลงทะเบียนก่อน 087 232 1139 สูงเนินโคราชแล้วเจอกันครับ